ค่ะวันนี้อยู่กับน้องพิงค์นะคะ วันนี้น้องพิงค์มาจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เขาบอกว่าบ้านป่าเมืองไม่เถื่อนนะคะเมืองนี้ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ วันนี้มาวัดท่าซุงนั่นเองนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าข้างในสวยมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องพิงค์จะพาไป ไอ้คนเยอะมากอะบอกเลย แต่ว่าข้างในนี้สวยเหมือนอยู่แบบบนแดนสวรรค์เลยจริงๆนะใครที่มาเที่ยวจังหวัดนี้หรือว่าทางผ่านนะคะ ก็แวะเข้ามาไหว้ได้นะคะ วัดท่าซุงนั่นเองนะคะ
เดินได้เลยค่ะ ทางขึ้นชั้น3นะคะ จะธงสีแดงเลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ
วัดสวยมากเลยค่ะทุกคน คนเยอะมาก พาไปดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ค่ะ
จริง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องพิงอยู่ที่วัดท่าซุงนะคะ อันนี้เป็นวิหารแก้วบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ อันนี้ไปดูกันนะคะทุกคน คนเยอะมากนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดาแล้วนะ มีคนเยอะมาก แล้วก็ข้างในเนี่ยคือบรรยากาศ ร่มรื่นมากนะก็เย็นด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าแอร์เย็นมาก
สาธุขอให้ได้รวยนะลูกนะเป็นปัจจัยเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน
หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะเป็นที่นับถือของจังหวัดคนอุทัยธานีมากนะคะ ใครที่มาแถวนี้ก็จะต้องมากราบไหว้ด้วยนะคะ
สาธุขอให้ได้รวยสมความปรารถนาทุกอย่างนะลูกนะเป็นปัจจัยเพื่อเข้าสู่พระนิพพานนะลูกนะ
นะคะ เห็นไหมโอ้สวยมากทุกคน
สาธุขอให้ได้รวยสมความปรารถนาทุกอย่างเป็นไปเพื่อเข้าสู่พระนิพพานนะลูกนะ
ทุกคนก็มาขอพรกันได้นะคะทุกคนที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ วันนี้น้องพิงก็มาขอพรให้ชีวิตน้องพิงเจริญรุ่งเรืองสาธุ
สาธุ ขอให้ได้รวยสมความปรารถนาทุกอย่างเป็นปัจจัยเพื่อเข้าสู่พระนิพพานนะลูกนะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องพิงค์นะคะ วันนี้น้องพิงค์มาที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ เป็นวัดท่าซุงนะคะ นี่เป็นวิหารแก้วนั่นเองนะคะ ใครที่มาจังหวัดนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องมากราบไหว้นะคะ ทุกคน บอกเลยว่าวัดสวยมากเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ โอ้โห เป็นยังไงคะทุกคน สวยมาก หนูเพิ่งเคยมานะคะ เป็นครั้งแรกที่น้องพิงค์มานะคะ ทุกคน นี่ใครแวะมาเนี่ย ก็ มาได้เลยนะคะ มีโอกาสมาจังหวัดนี้2รอบแล้ว แต่เพิ่งจะมาไหว้นะคะ วันนี้มากับครอบครัวนะคะทุกคน พาเดินดูคนเยอะมากอะ วิหารแก้วนะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่นะคะว่าเป็นวิหารแก้วนั่นเอง โอ้ ยิ่งเดินเข้าไปคือแบบ วิบวับวิบวับมากแม่นะ <laughs> ดู
สาธุขอให้รวย
โอเค
สมความปรารถนาเพื่อสู่พระนิพพาน
ใครผ่านมาทางนี้ก็ แวะเข้ามาไหว้กราบไหว้ได้นะคะ โอเคไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
สาธุขอให้รวยสมความปรารถ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องพิงอยู่ที่วัดท่าซุงนะคะ จังหวัดอุทัยธานีนะคะ อันนี้เป็นวิหารแก้วนะคะ สวยมากทุกคน เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องพิงพาเข้าไปดูด้านในกันนะ
ทิ้งลบ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันตรงไหน
สาธุ
โอ้โหสวยอะ
สาธุ
สวยมากเลยอะ
ขอให้รวยสมความปรารถนาทุกอย่างเลย
นี่นะคะตรงนี้เราก็มาไหว้พระนะคะไปไหว้พระกัน
เป็นไปเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน สา สาธุ สาธุ ขอให้รวยสมความปรารถนาทุกอย่างเป็นไปเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน